สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาเจอกับช่อง GN Nunner นะครับโอ้มาเจอกับพี่ๆป ห้าทับสามที่น่ารักของเรานะครับวันนี้เราจะมาทำเกมให้พี่ๆได้แข่งขันกันนะครับโดยที่เราจะให้ใครคนหนึ่งนะครับไปอยู่หลังกล้องแล้วทำท่าตลกๆนะครับถ้าใครชนะนะครับในเกมนั้นๆนะครับก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับเราจะแบ่งกันคนละหนึ่งนาทีนะครับสามารถทำท่าอะไรก็ได้ทำท่าเสียงอะไรก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิด ได้คะแนนสูงสุดนะครับในนี้ก็จะมอบรางวัลให้นะครับโอเคเราไปดูกันนะครับว่าเด็กคนไหนจะชนะนะครับเกมนี้ไปได้นะครับไปดูกันเลย อ่ะก็เริ่มต้นคนที่หนึ่งนะครับอ่ะคนที่หนึ่งออกมาได้เลยครับ
อุ้ย ไปดิใหญ่อะ ครูไม่พูดแพ้แล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดีเจ๊จ๊ะ พวกมันเท่ ผมมันเท่เป็นบิว อ้าวตาเสียไม่รู้จักแล้วชิชา ชิชา ชิชาอยู่ชิชา ชิชา มองละ ไม่เคยเห็นละ นางแบบ ชิชา ยังคุณยังหัวเราะเลย
ต่อไปก็จะเป็นคนที่สองนะครับใครเอ่ยยกมือ โอเคออกมาเลยครับคนที่สอง
ก็ไม่อร่อยมากอ่ะไอ้วุทาร่าไอ้กี้ไอ้กี้ทาร่าไอ้กี้กับว่า ไอ้เม่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะว่าอะ เอ๊ะเอ๊ะได้กลับบ้านไหม ไอ้เนี่ยตาเหลือกมาวุ้ทำไมอ่ะทำไมเหมือนไอ้ตุ้ยจังเลยอ่ะ เธออยากก็ไอ้ตุ้ยได้ไหม ไม่เป็นไรอ่ะ ไอ้เม่กลับบ้านไอ้เม่กินข้าวยัง ไอ้หมอทำอะไรอยู่ไอ้หมอ ทำอะไรอยู่ไอ้บี้ ไอ้บี้ทำอะไร ไอ้ดักโก้ไอ้ดักโก้ ไอ้บูทำอะไร อู้ ทำอะไรอู้ ไอ้บู
ต่อไปคนที่สามครับผม คนที่สามใครโอเคครับเชิญครับ คนที่สามออกมาแล้ว
ไอ้บูทำอะไร เลยเลยเลย ไอ้เว้ยทำละไอ้เว้ยอยู่ไหน ไอ้แม่ อย่าทากันนะคะอย่าทากา เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันดีๆโตมาก็ต่างคนต่างไปเข้าใจไหมคะ ไอ้วุ้นอยู่ไหนอ่ะ ไอ้กี้ไอ้กี้กลับบ้าน ไอ้กี้กลับบ้าน ไอ้แม่ไม่ไหน ไอ้แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ ไอ้แม่ไม่ที่กูตาทำอะไร นายอยู่มาจะไปอ่ะ ไม่อยากเล่นก่อน ไปทำไมวะ ไอ้เหี้ยอะไร
ต่อไปนะครับ คนที่สี่ครับ ใครครับ อ่าคนที่สี่ใครกันแน่ครับ โอเคครับ เชิญครับผม
คนท้องนี่เห็นจะไหว
สวัสดีค่ะชื่อนางสาววานิสานะคะ นี่จะใช่ไหมนะ มองหน้าทำไมอ่ะสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยมองทำไม จะพูดให้ดูนะ โอ้โหโอ้อาชีพแดงแดงนะ โอ้โห นั่นน่ะ No, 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 no. No, oh, oh, no, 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 oh. ไอ้หมดมองทำไมไม่รู้สึก ไอ้หมดจะสุด อ่า no เออเออ นั่นเออ อ่า no no เออ no เออเออ เอาเลย
ต่อไปครับคนที่ห้าครับ อ่าเชิญครับผม คนที่ห้าเชิญ
ไอ้วุ้นอยู่ไหนไอ้วุ้นอยู่ไหน ไอ้วุ้นอยู่ไหน มองหน้าทำไมมองหน้าทำไม อะไร ฮะอะไร อะไร มองหน้าทำไมไอ้แม่กลับบ้าน ไอ้แม่กลับบ้าน อย่าทำกันนะคะอย่าทำกันเป็นเพื่อนกันดีๆอยู่ด้วยกัน
มองไหม มองทำไมวะ มองไหม มองไหม อู้กระบะ อู้กระบะ มองไหม ฮะมองไหม ไปเลยไปเลย มองไหมนะ
ต่อไปลำดับที่หกนะครับ ลำดับที่หกโอเคครับออกมาเลยครับ ลำดับต่อไปนะครับคนที่เจ็ดครับ โอเคครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ไอ้วุฒิมองทำไมอ่ะ ไอ้ตุ้ย ไอ้เนี่ยตั้งสมาธิทำไมอ่ะ แต่ไม่ดี ไอ้แม่กลับว่า ชามกลางเรามาก็ไม่เจอแล้ว โอ้ว่าแบบ ไอ้วุฒิ เลิกเลย มันทำเป็นเหมือนไม่อยู่ ไอ้บอส ชอบชอบชี้ชอบ ไอ้เนี่ย ฉันไม่ดี เออ
ต่อไปคนที่แปดครับ เชิญครับคนที่แปด
เอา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 
ต่อไปลำดับที่เก้าครับ เชิญครับ
เอาเอาเอา กินข้าวด้วยกันไหมคะ กินข้าวได้จริงนะคะ แต่ไม่มีกับข้าวค่ะ เดี๋ยวไปทำไข่เจียวให้กิน แม่ค้าอยู่นะคะ ทำไมไม่กลับบ้าน ทำอย่างนี้ไม่ดีนะคะ เป็นข้าวกาวอยู่รายการดีๆ ว่าทำไมอ่ะ ว่าทำไม
ลำดับต่อไปลำดับที่สิบครับ เชิญครับ
ถึงพี่จะแก่ ถึงกลัวพี่จะเลยช่างเลย ที่หน้าที่หน้าไม่หล่อ แต่ แต่พี่ก็ยังแก่เหมือนเดิมถึงหน้าพี่จะเหี่ยว เหี่ยว แต่พี่ มามาตำหน้า ถึงแม่จะโดนด่าทุกวัน ว่าอย่าทักกาแต่แม่นี่ก็ไม่ใช่ไม่ดีโตมาก็ไม่เจอกันละ โอ้โหอย่ามาเลยอ่ะแม่นี่ชอบอย่าทักกันนะคะอย่าทักกันไปเพื่อกาอยู่ด้วยกันดีๆก็ไม่เจอกันแล้วต่างคนต่างมาต่างคนก็ต่างไปทำงาน ป้าก็ไม่มีเงินละป้ามีแต่ข้าว แกงป้าไม่มีละเดี๋ยวป้าไปให้ผัวป้าทำข้าวก่อน แกงก็ไม่มีเดี๋ยว อิ่มไหมเนี่ย ไอ้ ไอ้เมฆนี่ก็กินก็เยอะไม่แบ่งพ่อกับแม่กับน้องกินเลย
ครับผลรอบแรกก็ออกแล้วนะครับเราได้ผู้ที่มีคะแนนเสมอกันอยู่สองคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดสินกันนะครับด้วยการทำให้ทุกคนนะครับมาเต้นนะครับมาร้องมารำนะครับทำท่าตลกๆให้พวกเขาดูแล้วใครหัวเราะก่อนคนนั้นแพ้ครับใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปดูกัน
รวยรวยรวย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ไอ้จี้
คุยคุยดิ
ขึ้นมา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 ไอ้จี้ตายแล้ว
แต่พี่ก็เลยนั่นรอ
ครูมันไม่ตลกเลย
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เดี๋ยวก่อนนี่มาก่อน
นี่แก
เล่นยาดมในห้อง
อ้าว
ฟอเร
เจสซี่ เจสซี่
ให้ส่ง
ตื่นทำนี้
เมน
ไม่ไม่อันนี้เลย
คุณนายอ่ะ
กึด
เรียบร้อยพี่สนแล้ว
กึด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 
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
โอ้โหสองคนนี้นะครับก็ยังสุดยอดตึงมากนะครับยังไม่มีใครแพ้ยังไม่มีใครชนะนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกติการอบที่สามนะครับคือห้ามกระพริบตาห้ามขยับใดทั้งสิ้นนะครับถ้าใครขยับคนนั้นถือว่าแพ้นะครับโอเคเราไปดูกัน
ครับเด็กๆกินหนังยาง
ทีนี้เกมสุดท้ายนะครับเราจะมาวัดกันใครขยับนะครับคนนั้นแพ้เริ่มในสาม สอง หนึ่งเริ่ม นี่ครับป๋อครับป๋อกระพริบตาไปแล้วครับคนนี้ครับโอ้โห ผู้ชนะคือพี่ภูมิเย้ ครับเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะพากันไปให้รางวัลนะครับเดี๋ยวไปไหนไปดูกันครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้ชนะนะครับรางวัลหน้านิ่งนะครับเป็นราชาหน้านิ่งวันนี้เราจะไปให้รางวัลเขากันนะครับด้วยการพาไปไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็กำลังขับรถนะครับไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าคำนะครับ จากวัดปางล้อนะครับเลี้ยวซ้าย เข้าถนนเส้นนี้นะครับ แถวนี้เราเรียกว่าปางล้อซอยสี่นะครับ เลี้ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวขวา อ่าแล้วก็เข้ามาทางนี้ ครับไปเดี๋ยวเราพาผู้ชนะนะครับ พี่ภูมิของเราไปกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินไอติมหนึ่งอิ่มนะครับ อ่า ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็รู้สึกถูกปากนะครับสามารถมาลองชิมกันได้ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะครับ แต่ว่าถูกปากนะครับอร่อยดี ถ้ามีโอกาสวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็จะมากินประจำนะครับวันนี้ก็เลยอ่ะ มีโอกาสพาผู้ชนะนะครับมากินเลี้ยงฉลองที่ร้านนี้เลยแล้วกันนะครับ พอมาถึงสามแยกตรงนี้นะครับก็ เลี้ยวขวานะครับ นี่ร้านตรงนี้เลยนะครับ อ่าจอดที่ร่มนี่แหละ นะครับ อ่าร้านนี้เลยนะครับนี่ ร้านหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีร้านค้าของชำขายของทั่วไปนะครับมีขนม นะครับ มีติมด้วยนะครับแล้วก็มีขนม ขาย แต่เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันที่นี่นะครับนี่ แม่ค้าครับแม่ค้าหายไปไหนครับ
แม่ค้าอยู่นี่จ้า
นี่แม่ค้ามาแล้วนะครับอ่าพี่ภูมิ พี่ภูมิจะกินอะไรดีครับ เส้นอะไรดีลูก
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก มีน้ำอะไรบ้างนะครับแม่ค้า
มีน้ำใสหมาล่า น้ำตก เอาเป็นอะไรดี
น้ำตกครับ
ครับ
เล็ก น้ำตกรวมเนาะกินทั้งหมูกินทั้งลูกชิ้นได้ใช่ไหมครับโอเค
สามเหรอ
หนึ่งถ้วยครับ
ที่เดียว
ครับที่เดียว
โอเค
อ่าเติมเติมน้ำรอเติมน้ำรอนี่น้ำอยู่ไหนนะหาน้ำสิ
คนอื่นไม่กิน
ไม่มีนี่ โอเค คนอื่นกินมาจากที่อื่นแล้วครับ
อ๋อ คนอื่นมานั่งเป็นกำลังใจก็พอเนาะ
ที่นี่นะครับจะทำเป็นน้ำใบเตยทุกวันเลยนะครับ เย็นๆหอมๆ ใบเตยของธรรมชาติก็เอามาจากหลังบ้านนะครับ เลือกต้นไหนครับ ต้นไหนต้นไหน อ่ะขอเลือกต้นนี้นะครับ อ่ะโอเคนั่งรอนะครับนั่งรอ
ว่าคำทำกับเป๋
นี่มาแล้วนะครับป้าคำของเรา
ครับผม
นะครับนี่พี่ภูมิจะได้กินแล้วอ้าว
พี่ภูมินี่อยู่ปออะไร
ป ห้าครับ
หืม
ป ห้าครับ
อืมปห้า ปห้าป
ปกติปรุงไหมลูก
ห้า
ปรุงไหมปกติ ปรุงอ่ะอยากปรุงก็ปรุง เดี๋ยวก็จะให้เวลาพี่ภูมินะครับได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวนะครับอย่างอร่อยอร่อย ให้เวลาเขาได้กินนะครับ อ่ะและแล้วพี่ภูมิก็เดินทางมาถึงคำสุดท้ายของจานนะครับโอ้โหกินไปด้วยเหงื่อแตกไปด้วยเลย อืม หมด อ่ะเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ ทำไมเหงื่อแตกเต็มเลยครับเผ็ดหรือว่าร้อนอ๋อร้อนนะครับถ้าร้อนสงสัยต้องดับร้อนหน่อยมั้ง อ่าที่นี่นะครับที่นี่มีตู้ไอติม นี่ มีตู้ไอติมด้วยนะครับ นี่เปิดขายได้มาแวะอุดหนุนได้นะครับไปเราจะกินไอติมกันหนึ่งอิ่มเชิญไปเลือกเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูซิพี่ภูมิให้พี่ภูมิกินไอติมด้วยพี่ภูมิบอกว่าพี่ภูมิร้อน อ่าเลือกอะไร
ยี่สิบบาท
ครับ สิบบาทอ่ากินทีละอัน อ่าแกะกินเลย อยากนั่งไหม อ่านะครับอันแรก เลือกกิน ไอศไอศครีมโคน รสสตรอเบอรี่นะครับ เย็นลงได้บ้างไหมครับ โอเค เย็นลงก็กินไอติมต่อไปเรื่อยๆ อ่า อันแรกครับเอากินเลยอ้าวมาสุดท้ายอืมเอาไปเอามาอีกครับเอาอันไหนดี เอามา เอาอีกครับเร็ว อ่าไปนั่งกินต่อ ไหนครับพี่ภูมิเจ้าไหน โอเค อ่ะไปต่อครับไปนั่งกิน
เดือนนี้ นี้ได้หลายเดือนมาแล้วโดนอีก
กินอีกไหมครับ
ได้เป็นเงินเป็นล้านเป็น
ไหวไหม อ่ะ เอาเลยครับ เอาอะไรอีก กินอีกหนึ่งอย่างเองเหรอ อ่ะ
เงินล้านอยู่ในมือ
อ่ะเลือกอันไหนดีนะ
ไปหั่นไปนี่
เอาเลือกเลย อ่ะเอาให้ครบสี โอเค ไปนั่งกินต่อครับ อ่า นะครับ ก็น่าจะอิ่มละ มีมีเต็มเป็นตู้เลยนะครับ ไหวไหมเหมาหมดเลยไหม ไม่มีท้องใส่แล้วเหรอครับ พอแล้วเหรอ
พอแล้วครับ
โอเคครับ อ่า เดี๋ยวให้เวลาเขาได้กินนะครับ โอเค ครับก็จบกันไปกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ถ้าใครทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ขอกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อพบกับกิจกรรมสนุกๆของช่อง GN Nunner นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
มีทางผมอ่ะคุณ มีทาง